สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่สวยๆ อยู่บ้านหนองคัน ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนสี่เลนแค่ 1 กิโลเมตรครับ เข้ามาจากถนนสี่เลน 1 กิโลเมตร มาถึงแปลงที่ดิน เป็นถนนลาดยางอย่างดีไม่มีหลุมเลยครับ และมีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางนะครับ เป็นไฟส่องสว่างของ อบจ. และก็เริ่มจากแปลงที่ดินตรงนี้ 159 เมตรนะครับ อยู่ในแปลงที่ดินนี่มีไฟส่องสว่างทั้งหมด 3 ต้นเลยครับ นี่ต้นที่ 2 นู่นครับต้นที่ 3 ยาวหน้ากว้างติดถนนนี่ 159 เมตร ภาพถ่ายทางอากาศ แล้วก็รูปโฉนดเดี๋ยวผมลงไว้ในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มีรถสัญจรทั้งวันทั้งคืน นี่ครับ ถนนสวยๆ หันหน้าไปทางทิศใต้ สามารถทำบ้านได้อย่างดี เพราะว่ารับลมทิศใต้ในปี 2567 ถ้าใครสร้างบ้านรับลมทิศใต้คือเป็นทิศที่ดีในปี 67 นี่ครับ สวยๆ เลย ถ้าใครสนใจอยากได้เอาไว้สร้างบ้าน ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ ติดต่อได้เลยครับ 0942653530 สามารถแบ่งให้กันได้ครับ ให้กันได้อยู่เพื่อสร้างความเจริญให้ตำบลของเราครับ ตำบลธาตุทอง เนี่ยครับ ทำเป็นร้านค้า ร้านอะไรก็ว่ากันไปครับ ได้หมด ให้มาอยู่บ้าน ได้มีร้านทำ เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจแบ่งหนึ่งงานสองงาน 1 ไร่ 2 ไร่ จัดให้ได้หมดครับ ติดต่อมาครับ 0942653530 ขอบคุณครับ หรือดูด้วยเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศ หรือ YouTube ก็เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ